ผ่านความเป็นความจริงๆอ่ะ6 ครั้ง แต่เราติดกรรมกับพญานาคราช
ถ้าผมเห็นองค์พญานาคเนี่ย มันจะรู้สึกว่า
พูดถึงลมก็มาหมาก็หอน
พูดถึงพญานาค
สวัสดีครับ ผมมาร์คครับผม
ฟ้าค่ะ
พบกับเราสองคนนะครับในรายการ Secret Sense นะครับ Secret Sense เป็นรายการใหม่ที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับและ EP นี้ก็เป็น EP แรกของทางรายการเรานะครับ
ใช่ค่ะ
รายการ Secret Sense เป็นรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตนะครับ พร้อมแนวทางในการแก้ไขปัญหาของชีวิตแต่ละชีวิต บางครั้งบางทีนะครับ ยากที่จะอธิบายนะครับ แต่วันนี้เรามีหมอเดียที่จะมาไขความลับนะครับ และก็ชี้ทางแนะวิธีการจัดการกับปัญหานั้นๆนะครับ
EP แรกบอกเลยว่าไม่ธรรมดาอย่างที่คิดค่ะ พอเคสที่ส่งมาผ่านทางรายการค่ะ อ่านดูสิ่งที่เขาอยากให้ช่วยแล้วเนี่ย เกี่ยวกับโลกที่ 3 เลยค่ะพี่มาร์คเขามีความรู้สึกเหมือนกับในเรื่องของพญานาค ซึ่งเขาไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้ มีอาการแบบนี้ แล้วไปหาหมอดูที่ไหนหรืออะไรยังไงก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ แต่วันนี้ค่ะเขาเลือกที่จะมาหาหมอเดีย เคสเนี่ยมีเรื่องราวอะไรยังไงบ้าง พี่มาร์คไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยครับ ตอนนี้แล้วครับเราอยู่กับหมอเดียและก็เคสแล้วนะครับ แนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อแม็ก ตอนนี้ก็อยู่วงดนตรีรามสูรจันทบุรีครับ เป็นนักร้อง แล้วก็เป็น MC ครับ แล้วก็บริหารวงเป็นผู้จัดการวงครับ ครับ
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีใช่ไหมครับ
จันทบุรีเป็นหลักครับ
เดินทางมาไกลเลยนะวันนี้ครับ
ใช่ครับก็ประมาณ 300 โลเกือบ
โอ
ไกลเล้ย
300 โลใช่ครับ
มาถึงนี่ไกลมาก แล้วที่อยากจะมารายการนี้มีความรู้สึกอะไรยังไงถึงอยากจะมาเจอหมอเดีย
ต้องเกริ่นก่อนนะครับก็คือว่า
ครับ
เดี๋ยวขอจับมือหน่อย
ขอจับมือแล้ว
สับสนและวุ่นวายตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของความรักก็ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จมากเท่าไหร่
ครับ
ต่อให้มีรักที่คิดจะจริงจัง ก็ต้องแยกกัน
ครับ ใช่ครับ
โดนหักหลัง โดนโกง โดนทุกอย่างเลย
ครับ ใช่ครับ
ที่บ้านเหมือนเห็นเป็นพาน เป็นพานขออนุญาตเจ้าที่นะคะ ลูกขออนุญาตเจ้าค่ะ เห็นเหมือนเป็นพานคล้ายๆพานครูเนาะ
อา ครับ
เคยครอบเศียรปู่ฤาษีตารอดเนาะ
ครับ
ผ่านความเป็นความจริงๆอ่ะ6 ครั้ง
ครับ
ทำทุกอย่าง ทำทุกทาง เคยถามตัวเองว่าเมื่อไหร่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตสักที ติดอะไร พยายามหาครูบาอาจารย์คนนู้นคนนี้คนนั้น แต่ถามว่าครูบาอาจารย์แต่ละคนดีไหมโอเคดี แต่เราติดกรรมกับพญานาคราช ลองตั้งสติ แล้วหลับตา ว่าใช่ องค์ที่พูดมาหรือไม่ อนันตนาคราช ถ้าใช่ปู่ลูกขออัญเชิญปู่ ให้ออกมาบอกกับลูกหลาน เพื่อที่ลูกหลาน จะได้ปลดทุกข์เพื่อเสริมบุญบารมี ให้กับปู่ ให้เขากลับไปขอขมากรรมแม่ปู่ด้วยความไม่รู้ น่าสงสารมากๆเลยชีวิต ดิ้นรนทุกทาง ทุกหนทาง สิ่งที่เห็นภาพติดตาเลยนะ อันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อนะ สิ่งที่เห็นภาพติดตาคืออะไรวะ ก้มกราบเท้า พ่อแม่ ในวันที่ตัวเองสำเร็จ แต่เขาไม่มีชีวิตอยู่แล้ว พ่อแม่เสียชีวิตแล้วนี่ เราเห็นภาพอะ อินทำไม อินทำไมก่อน
ถือว่าเป็นอีก moment หนึ่งนะครับที่มัน real มากๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ได้มีการคุยกับเคสก่อนล่วงหน้านะครับหมอเดียไม่ได้มีการพูดคุยก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ
ไม่ได้ส่งมาด้วยนะคะในที่เขาส่งมาไม่ได้มีเรื่องนี้
ครับ
รายละเอียด
และสิ่งที่หมอเดียทักเมื่อกี้นะครับหลายๆคำทักที่ออกไปนะครับน้องตอบว่าใช่และก็ใช่ตลอด
คุณพ่อเสียก่อนเนาะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเพียงเวลาประมาณ 2-3 ปีคุณแม่ก็เสียตามเนาะ
ครับ
คุณแม่เสียตอนอายุเท่าไหร่นะครับ
น่าจะไล่พ่อผมประมาณ4 ขวบครับส่วนแม่นี่ประมาณ ปี2 ปีครับ ซึ่งผมจำความได้คือตอนนั้น4 ขวบเห็นทุกอย่างผมก็จะนั่งดูตั้งแต่ที่พ่ออยู่ในโลงจนเผาจนเหลือกระดูก ส่วนแม่เนี่ยครับผมเป็นคนเข็นโลงศพแม่เข้าในเตาเผาเอง
ครับ
เป็นคนเอาทุกอย่างที่แม่รัก ใส่ไปในโลงให้แม่เอง แม่ตายที่สงขลาตอนที่แม่วันนั้นผมจำได้เลยแม่เข้าโรงพยาบาลตอนกลางคืน แล้วตอนเช้าเนี่ยจาก อำเภอเมืองไปโรงพยาบาลเกาะยอมันไกลมากผมมี7 บาทและเขา จริงๆมันต้องแพงกว่านั้นผมก็บอกเขาว่าผมจะไปหาแม่เขาก็ให้ไป จำได้ว่าวันที่ไปหาแม่ที่โรงพยาบาลนะครับแม่ใส่ท่อทุกอย่างหมดแล้ว
ครับ
แล้วแม่ก็จับมือผมแล้วก็ร้องไห้แล้วพูดไม่ได้ จน พี่ผมเนี่ยเขามาเดินมาจับไหล่ผมบอกว่ากลับบ้านได้แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวทางนี้ดูแลเอง
ครับ
พอผมกลับบ้านแม่ก็เสียชีวิต ไป
เขามีทุกอย่างภาพติดตาเขาทุกอย่างเขาจำ
คือ ผมเป็นคนจำเรื่องราวแล้วนะจนผมอายุ9 ขวบนี่แหละญาติทางพ่อได้ข่าวว่าผมไม่ได้เรียนหนังสือ ผมเป็นเด็กเร่ร่อนอยู่ตามวัด เก็บของเก่าหาของกินในถังขยะถึงขนาดนั้นเลย
อืม
อยู่กับยายกับตาตามยถากรรม
ครับ
แล้วเขาก็รับผมมาอยู่ระยอง จนมาเลี้ยงดูผมพลิกผันชีวิตผมทุกๆครั้งเวลาปิดเทอมภาคฤดูร้อน ผมจะไปบวชสามเณรตลอด บวชถวายให้พระเทพบวชถวายให้ในหลวงรัชกาลที่9บวชที่ลพบุรีครับตอนนั้น
อือฮึ
ได้เดินธุดงค์6 คืน 7 วันเดินไป มืดไหนนอนนั่นนอนในป่านอนตรงโกศใส่กระดูกเป็นร้อยๆโกศช่วงระหว่างบวชผมก็ได้ศึกษาจนผมมาสัมผัส สิ่งที่เรามองไม่เห็นได้บางครั้งก็ได้กลิ่นบางครั้งก็เห็นเป็นวิญญาณมาบอกว่าต้องทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะถูกต้องอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันก็ได้สัมผัสตั้งแต่9 ขวบมาตลอด
ครับ และสิ่งที่พบเจอณตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับสิ่งไหนที่หนักแล้วก็อยากให้หมอเดียนะครับดูตรงไหนแนะนำตรงไหนให้ครับ
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับปัจจุบันเนี่ยครับเวลาผมเดินทางไปที่ไหว้พระวัดไหนก็ตาม
ครับ
ถ้าผมเห็นองค์พญานาคเนี่ย มันจะรู้สึกว่า
พูดถึงลมก็มาหมาก็หอน
พูดถึงพญานาค
ลมแรงมากครับ
พอผมเห็นพญานาคสมมติผมไปวัดเนี่ยครับ
แรง
โอ้ <laughs>
แรง
ผมไปวัดเนี่ยแล้วถ้าวัดนั้นมีพญานาคเขาจะมาดลใจให้ผมรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน แล้วเขาต้องการอะไรแล้วเขาอยากให้วัดเนี้ยทำอะไรบ้าง ช่วงนั้นปี57ตรงกับวันที่15ตุลาคม ซึ่งวันที่17ตุลาคมเป็นวันเกิดผม
ครับ
คืนวันที่15ผมฝัน ว่าผมเดินไปในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งระหว่างที่เดินไปเนี่ยเป็นป่าเป็นหมู่บ้านและอยู่ดีๆก็มีคนใส่ชุดขาวไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่หรือผู้หญิงเดินออกมาจากป่าใส่ชุดขาวมานั่งสองฝั่ง และผมเดินอยู่ตรงกลาง ซึ่งผมก็แปลกใจแล้วมาอยู่ดีเดินมาจากป่าแล้วเป็นหมู่บ้านเก่าๆแล้วพอผมเดินห่างจากผู้คนเหล่านั้นเป็นร้อยๆคนเลยนะปรากฏว่าหันมามองไม่มีคนอยู่แล้วก็หายไป
ครับ
จนผมเดินไปสักพักหนึ่งเจอวัด เนี่ยกำลังทำพิธีเผาศพคนอยู่บนเชิงตะกอนเป็นวัดไม้เก่าๆเลย
ครับ
แล้วผมก็เจอคนเหล่านี้มาอีก ก็โผล่มาให้ผมเห็นอีก จนผมตื่นอยู่ดีมันเหมือนมีว่าให้ผมพิมพ์ไปใน Google นะว่า พญานาค ผมก็เลยพิมพ์ไปว่าหมู่บ้านพญานาค ก็เลยขึ้นคำว่าคำชะโนด
อืม
ซึ่งผมไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วย ก็เลยไปอ่านประวัติ เขาบอกว่ามีชุดขาวนะที่เหมือนในฝันผมอะมีอยู่ในประวัตินี้จริง ๆ เหมือนมีอะไรมาบอกว่าเราต้องไปที่นี่
ครับ
ผมก็เลยอ่ะในเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมอีก 2 วันจะวันเกิดเราแล้ว
ครับ
วันที่ 16 เช้าผมก็เลยเดินทาง
อืม
ระหว่างที่ผมเดินทางไปเนี่ย อีกประมาณ 50 กิโลจะถึงตัวคำชะโนดแล้ว
ครับ
อยู่ดี GPS บอกผมว่าให้ผมเลี้ยวไปทางขวา
ครับ
แล้วพอเข้าประมาณสัก 15 นาทีเข้าไปแล้วเนี่ยจากกลายเป็นหมู่บ้านกลายเป็นป่า แล้วมีน้ำมีต้นไม้อยู่ในน้ำขึ้นเต็มเลย แล้วเป็นทางดินแดงเข้าไป ไม่มีสัญญาณเริ่มไม่มีสัญญาณแล้ว ไม่มีบ้านคนไม่มีไฟ
ครับ
เข้าไปเกือบประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ฮะผมก็เลยรู้สึกเอะใจว่าทำไมมันเริ่มรู้สึกเปลี่ยวแล้ว
ครับ
ผมก็เลยยกมือไหว้ ยกมือไหว้อยู่ดียกมือไหว้บอกเลยว่า ปู่ศรีสุโธนาคราช และแม่ย่าศรีปทุมมา ลูกหลาน
โอ้โห
ตั้งใจจะมากราบไหว้ปู่กับย่าขอให้ลูกออกจากจุดนี้ด้วยเถิด
คน ลมแรง
สักพักหนึ่งจากสัญญาณโทรศัพท์ผมไม่มีก็มีสัญญาณขึ้นมาเป็น 4G แล้วก็ เจ้าของรีสอร์ทที่ผมจองไว้ตรงที่คำชะโนดโทรมา บอกตอนนี้ลูกถึงไหนแล้วมันทุ่มกว่าๆแล้ว ผมก็เลยเล่าว่าตอนนี้ผมหลงไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วครับเขาบอกให้ผมย้อนออกมาแล้วมาตั้งหลักใหม่ ตอนที่ผมเข้าไปเกือบชั่วโมง ผมออกมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงถึงถนนใหญ่แล้ว
ที่คุณแม็กพูดถึง ปู่ศรีสุทโธ
พูดปุ๊บ
แล้วก็ย่า
ยาสีปทุมมา
ศรีปทุมมานะครับลมแรงมากๆตอนนี้เงียบไปแล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการพูดถึงพญานาคลมจะมา
แล้วก็เงียบไปละ ลมจะมา
พัดมาแรงมากนะครับ
แต่จริงๆแล้วเขาจะต้องไปไหว้ ยกพานไปไหว้พญานาคที่สงขลาที่บ้านเกิด เราต้องไปกราบไหว้ที่นั่น
เคยไปไหมคะ
เอาตรงนะครับ ผมไม่เคยกลับสงขลามาประมาณเกือบ15 ปีแล้ว
อืม
ก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าอยู่ดีขึ้นจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นบ้านเกิดของแม่และที่ผมเกิดด้วย ซึ่งตอนนี้ตายายผมก็ตายหมดแล้วก็ผมก็ไม่เคยไปงานศพท่านเลย
เพราะว่าถ้าเขาไปกราบไหว้ที่นั่นแล้วอะต้องบอกกันเลยนะว่า จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
ปู่เมตตาอนันตนาคราชนะ
อนันตนาคราช
เพราะว่าเขาเป็นตระกูลเดียวกันกับปู่ศรีสุทโธ
ครับ เป็นสีเขียวใช่ไหมฮะ
สีเขียว
ใช่ตระกูลสีเขียวเหมือนกัน
สีเขียว
แล้วอย่างนี้คือเคสเราที่จะต้องไปหาท่านเนี่ยด้วยเหตุอะไรคะหมอเดียคือทำอะไรไว้หรือยังไง
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เพียงแต่ว่าอยากไปให้ขอขมากรรม
มีความผูกพันยังไงคุณแม็กผูกพันกับพญานาคท่านปู่ยังไงบ้างครับ
อดีตชาติเป็นลูกหลานของท่าน
อืม
อดีตชาตินะเป็นลูกหลานของปู่อนันตนาคราชคือต้องบอกเท้าความก่อนนี้ต้องแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล คือปู่ อนันตนาคราชเนี่ย เป็นปู่ของ พ่อปู่ศรีสุโธอีกที แล้วเขาเนี่ย เป็นหลานโดยตรง
สายตรงเลย
สายตรงเป็นหลานสายตรงเลย
เขาถึงได้มีสัมผัสหรือมีอะไรเกี่ยวกับพญานาคเวลาที่เขาไปแต่ละวัด
ใช่
คุยก่อนหน้านี้นะครับว่า สามารถ มองเห็น สามารถเห็นในบางครั้งสามารถมองเห็นและสิ่งที่มองเห็นก็เป็นจริงอย่างที่คุณแม็กเห็น
เห็นล่วงหน้าภาพเหตุการณ์
อ
บางช่วง
อันนี้หมายความว่าเขามีแบบมีเซนส์เหรอคะหมอเดียหรือว่า
มี sixth sense
มี sixth sense
มี sixth sense ด้วยแล้วก็ถ้าจะบวกกับฌานหรือญาณเนี่ยก็คือการนั่งปฏิบัติสมาธิถ้านั่งปฏิบัติสมาธิมากเท่าไหร่เนี่ยคือ จะ สามารถรับรู้ได้เลย
เหมือนจะเห็นมากขึ้น
แต่อาการของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะรูปแบบที่ มากัน3คน คนนี้อยากจะเห็นก็จะเห็นแต่กับอีกคนนึงอ่ะไม่เห็น แต่มีความรู้สึกว่าคนนี้ไม่โอเคคนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่อะไรก็คือเป็นความรู้สึกตรงนั้น
อ
ครับ
อื
ืม
มครับ
แต่ยังไงสักวันหนึ่งเขาก็ต้องได้รับเพราะ เขาต้องเป็นสื่อกลางของพญานาคราช
แม้กระทั่งเขายังไม่ได้รับผ่านก็ตาม
ถึงจะรับไม่รับแต่สุดท้ายเขาก็จะมี sixth sense ตรงนี้อยู่แล้ว
โห ลมแรงมาก
เขาต้องได้รับเป็นสื่อกลาง ของพญานาคเพราะที่บ้านเนี่ยต้องบอกแล้วนะคือหนึ่งเลยนะปู่ฤาษีนารอดก็มาในวันนี้
อืม อืม
ปู่ฤาษีนารอดมาด้วย ปู่พญานาคก็มาคือมากันหมด ตอนแรกอะคือเหมือนกับแบบว่าจะตัดรายการตัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยจะขอให้เขาเปิดหลังใหม่
อืม
เราเห็นเป็นสักเหมือนสักยันต์อะไรสักอย่าง
คือหมอเดียเห็นแล้วหมอเดียก็เลย
เป็นน้ำมันครับเป็นน้ำมันลงน้ำมันมาเป็นพระลงให้ ต้องเกริ่นอย่างเงี้ยหมอเดียครับผมบวชอยู่ลพบุรีใช่ไหมครับแล้วก็มีพระที่วัดเนี่ยพาผมไปวัดวัดหนึ่งอยู่ลพบุรีเป็นถ้ำแล้วพระ เขาเป็นคนลงน้ำมันปู่นารอดให้ผมกลางหลังซึ่งผมเป็นเณรอยู่
ครับ ครับ
แล้วที่หมอเดียทักเมื่อกี้เรื่องพาน คือมี
มีครับมี ที่บ้านจะเป็นโต๊ะหมู่ปู่ฤาษีโทษนะ เป็นโต๊ะหมู่ปู่ฤาษีอยู่ ปู่ฤาษีตาไฟแล้วปู่ฤาษีนารายณ์ครับต้องเกริ่นไปที่บ้านผมด้วยว่า ย้อนไปสมัยปู่เนี่ยจะเขียนคาถาใส่กระดาษไว้อย่างเช่นคนนี้โดนแมงป่องโดนงูถกมาหรือโดนของสิ่งที่มองไม่เห็นปู่จะมีวิชาในการถอนของ
ครับ
มนต์ดำหรือรักษาผู้ป่วยรักษาคน
ครับ
คล้ายๆคล้ายๆแต่คล้ายๆจะพูดว่าตา ลานได้ไหมอะคล้ายๆเหมือนหมอธรรม
หมอธรรมใช่ครับ
หมอธรรมหมอธรรม
แต่ว่าที่บ้านเขามีตะพลาน
อันนี้เป็นความรู้ให้ผู้ชมนิดนึงนะคะหมอเดียว่าหมอธรรมนี่คือในสมัยก่อนอะอยากให้หมอเดียอธิบายนิดนึงว่าคืออะไรอะคะหมอ
หมอธรรมสมัยก่อนไม่ต้องใช้ความเชื่อแต่ละบุคคลนะหมอธรรมเนี่ยจะเป็นเหมือนเปรียบเสมือนหมอที่คล้ายๆกับว่าใครเจ็บใครป่วย หรือใครแก้ไขอะไรไม่ก็คล้ายๆเหมือนหมอตำแย
อ๋อ
เนาะสมัยก่อนไม่ได้มีเครื่องมือหรืออุปกรณ์อะไรสักคนส่วนมากคนโบราณจะเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์
อืม
คือสามารถมีคาถาอาคมมีอะไรต่างๆช่วยรักษาคน
ครับ
อ๋อ
แต่สามารถเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ใช่สามารถเป็นได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแต่ว่าสัดส่วนมากในการที่จะเป็นหมอทำได้เนี่ยสัดส่วนมากจะต้องเป็นผู้ชาย
อ๋อครับ
ส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย
แล้วคนที่บอกว่าเป็นหมอธรรมก็คือคุณปู่ใช่ไหมครับ
ปู่ครับ
ครับ
ปู่แล้วก็ตกทอดมาสู่ย่า
ครับ
แล้วก็สู่อา
ครับ
แล้วก็มาสู่ผมแต่ผมไม่รับขันธ์ห้าผมบอกว่าขอปฏิบัติดีกว่าถ้าเพราะถ้าผมรับไปผมกลัวมันจะหนักเกินไป
แต่
ซึ่ง
แต่เท่ากับว่าวันนี้นะครับมีทั้งปู่มาปู่พญานาคมาแล้วก็ปู่ฤาษีก็มาด้วยเช่นกันใช่ไหมครับแสดงว่าคุณแม็กก็มีสองเคสเลย
ก็คือเอาง่ายๆว่าคุณว่ายังไม่ได้
ถ้าเล่าเรื่องนี้ อย่างที่หมอเดียบอก6ครั้งนั่นเรื่องจริงเรื่องน้ำเนี่ยผมประมาณ3ครั้ง จมน้ำโดน ดินใต้น้ำดูดลงไปซึ่งลึก3เมตร มันดึงไปแล้วแต่อยู่ดีมันมีคนดึงขึ้นมาพ้นจากน้ำแล้วก็สำลักออกมาก็ไม่มีคนช่วยแต่รู้อยู่ดีเราดึงขึ้นมา
โอ้
เรื่องรถประมาณครั้งหนึ่งแล้วก็เรื่อง อีกประมาณ2ครั้งรวมเป็น6
หมอเดียทักก่อนหน้านี้ว่า6ครั้งที่พยายามจะ
แล้วเป๊ะด้วยนะ
ที่มีโอกาสที่จะ ทั้ง6ครั้งนะครับ
นับได้ด้วย
ประมาณ 6-7 ครั้ง
แล้วหมอเดียก็ทักว่าคุณพ่อเสียชีวิตก่อนคุณแม่
ครับ
นะครับในระยะเวลาประมาณ 2-3 ปี
ตรงหมดไหมอะถามจากปากเคส
อันนี้ตรงหมดเลยครับที่หมอเดียพูดมาทักมาก็คือตรงหมดเลย
เคสของคุณแม็กอย่างเงี้ยหมอเดียมีคำแนะนำยังไงให้กับคุณแม็กนะครับทำยังไงถึงจะดีขึ้นได้อะ
คือตัวน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำบุญทำทานเขาจะไปในสายของเกจิเนาะ ถ้าจะทำให้ตัวเขาดีขึ้น
ครับ
มีงานเข้ามาเยอะๆแต่ในเรื่องของความทุกข์เนี่ยลูกเราต้องรู้จักปล่อยวางรับมาเราต้องรู้จักปล่อยวาง เนาะ แล้วก็ในเรื่องของตรงนี้คือถ้าอยากจะแก้ไข กลับไปที่สงขลา ไปหาปู่ต้นตอของ
กลับบ้านเกิด
ปู่ศรีสุโธใช่ ไปตรงนั้นไปขอแล้วก็ในเรื่องของการงานการเงินก็จะประสบผลสำเร็จมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ต้องยึดหลักปฏิบัติความเป็นจริงด้วย
อืม
ว่าเนี่ยเราอยู่โลกมนุษย์ เราจะต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นในโลกมนุษย์
ครับ
จะไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ให้ปล่อยวางในเมื่อเราทุกข์เราก็ต้องรีบปล่อย ทั้งทุกข์ทั้งสุขทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราอยู่ให้มัน balance กันมันก็จะไม่เป็นอะไร
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหมอเดียนะครับ และก็เคสของเรานะครับ คุณแม็กซ์นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจคุณแม็กซ์นะครับ อย่าท้อถอยกับชีวิตนะครับ สิ่งที่สู้อยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ดี ผมเชื่อว่าทุกชีวิตมีการต่อสู้กับชีวิตแบบนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่ามันจะได้ดีแน่นอนนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีเคส หรือว่าเกิดขึ้นกับตัวเอง หรือว่าคนรอบข้างนะครับ ท่านสามารถส่งเรื่องราวนะครับมาที่เพจของหมอเดียเป๊ะเวอร์นะครับ แล้วก็ทางแอดมินของทางเพจนะครับจะได้มีการติดต่อกลับไปนะครับ หมอเดียก็พูดในกลางรายการว่ามีความเกี่ยวข้องกับพันธกิจบางอย่างของแม็กที่จะต้องทำต่อเนื่องจาก EP นี้และไป EP หน้า
ใช่ค่ะเหมือน
และพันธกิจนั้นก็เกี่ยวข้องกับพญานาค
พญานาคเหมือนมีเป็นฤาษีหรือเป็นปู่
ทั้งหมอเดีย และก็คุณแม็ก
ใช่พูดพร้อมกัน
พูดเวลาเดียวกันว่ามีปู่ใส่ชุดสีขาวถือไม้เท้ายืนรออยู่ในถ้ำนะครับ
ยืน อยู่หน้าถ้ำโอ้โหพูดแล้วก็ขนลุกเพราะเราอยู่ในเหตุการณ์
อธิษฐานจิตเอาว่าเดี๋ยวปู่เมตตาเขาจะบอกเองว่าทำยังไง ระหว่างที่ถ่ายทำอยู่อะผมก็นึกในใจนี่แหละว่าเราจะทำยังไงในเมื่อเรามีอะไรหลายๆอย่างปัจจัย แล้วพอจบปุ๊บ ปิ๊งขึ้นมาเหมือนมีใครมาบอกครับว่า ถ้าผมไปคนเดียวไม่สำเร็จมันมีอะไรที่นู่นรออยู่ครับ
มันต้อง
ต้องต่อ episode
มีอะไรที่นู่นรออยู่
มีรออยู่คือใครรู้ปะตอนนี้มีผู้ชายแก่รออยู่เป็นนุ่งขาว ถือไม้เท้ารออยู่
ยืนอยู่ที่หน้าถ้ำ
ปากถ้ำที่สงขลา
ใช่ครับ
คนลุกคนลุก
เดี๋ยวผมทำท่าให้ดูก็ยืนก้มหลังถือไม้เท้ามองตรงมาหาเราตรงนี้
คนลุกทั้งหัวคนลุกทั้งหัว
เออ เดี๋ยวนะ
แล้ว
เลย
อันนี้
อันนี้ผมไม่เคยไปนะผมที่ผมสัมผัสมองอยู่นะเป็นถ้ำ ยืนมือทำมือไขว้หลังแล้วก็ถือไม้เท้าเป็นหัวพญานาคใส่ชุดสีขาวผมชงอยเหมือนพญานาค ถือมองมาแล้วก็ยิ้มรออยู่
รอทำอะไร
ครับ